สวัสดีค่ะ งานสวยมากเลยค่ะพี่ สีสดมาก อันนี้คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนอะคะ
มาจาก อ่า ธรรมชาติ
ค่ะ
สีสันของธรรมชาติ
อืม ปกตินี่คือใช้เทคนิคนี้ตลอดเลยเปล่าคะในการทำงาน
อ่า ใช้เทคนิคนี้ อ่า ก็บ่ถึงขั้นว่าตลอด เป็นไลยะหนึ่งแล้วเราก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปแบบเรื่อยๆตามอารมณ์ของเรา
ค่ะ คือเน้นเน้นอารมณ์ขนาดนั้นเป็นหลักในการทำงาน
แม่นละ ความรู้สึกที่ว่าตัวเองอยากเฮ็ดกับที่ใช้ คิดอิหยังออกมาแล้วแต้มออกไปโลด
ค่ะ
ปล่อย อั่น ความคิดอิสระไปเลย
ค่ะ ลายแบบนี้มันเรียกว่าอะไรอะคะพี่เป็น
อันนี้ลายนี้ อ่า ลายมาจาก อ่า วัฒนธรรมของลาวคือ อ่า ลายลาว แล้วเอามาผสมผสานเป็นรูปแบบของเรา
ค่ะ อ๋อ
เป็นรูปแบบของเราที่เราต้องการ อ่า แต้ม
ค่ะ
แบบตัวควายตัวหยังหรือหยังซี้เราเฮ็ดไปเบิดอิหยังซี้ แล้วแต่อารมณ์ ควายอาจจะเป็นอารมณ์หนึ่ง คนอาจจะเป็นอารมณ์หนึ่งแล้วแต่
ตอนพี่ทำงานพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ความรู้สึก ก็มีความสุข
มีความสุข
แม่นละ
รู้สึกสงบ
ความรู้สึกมีความสุขสงบก็สงบก็มี
หรือเปล่าคะ อืม นานไหมคะสำหรับรูปใหญ่ๆขนาดเนี้ยค่ะ
ประมาณห้าหกเดือน
โอ้ ทุกวันหรือเปล่าคะที่ใช้เวลา
อ่าก็เกือบทุกมื้อ เพราะว่าเราอยู่กับมันมีความสุขกับมัน
ค่ะ
บางเทื่อก็แต้มแล้วก็ออกไปนอกกินกาแฟบ่ ไปกับหมู่บ่ อิหยังซี้ แล้วเราก็เข้ามาแต้ม
อ๋อ
มักการแต้ม
โอ้ ดีจัง สำหรับแนวคิดการทำงานเฉพาะชิ้นเนี้ยค่ะ พี่มีความคิดที่อยากจะคุยกับคนดูยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ เราก็อยากรู้ เราอยากแสดงให้เขาเจ้าเห็นว่าแต้มรูปแบบอิหยังที่ออกมาอิหยังนะ อยากให้ อ่า เขามาเบิ่งได้เขาคิดว่าสิ่งที่เราอะสร้างขึ้นหั้นนะ เราก็อยากให้โชว์ให้เขาเจ้าเห็นว่าเขาเจ้าสิคิดแนวใดก็
ค่ะ
ก็แล้วแต่เขาเจ้าสิคิด
ค่ะ
แม่นละ ต้องขึ้นกับผู้เบิ่งเบิ่งอีกทีหนึ่ง
อืม หมายความว่าอยากให้คนดูคิดเอง
แม่นละ ให้คนคนอื่นคิดเองว่าเป็นจั่งใดจั่งใดจั่งใดก็ได้
ค่ะ
ความรู้สึกของเขามีความสุขบ่ที่เขาได้เบิ่ง หรือว่าบางคนเบิ่งอาจจะบ่มัก บางคนเบิ่งอาจจะมัก มันเป็นงานศิลปะ บ่เป็นหยัง
ค่ะ อยากรู้เรื่องหลักการดำเนินชีวิตของพี่แล้วก็ปรัชญาในการทำงานนะคะว่าความเชื่อในการใช้ชีวิตกับงานเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันยังไงบ้างเงี้ยค่ะ
อ๋อ การใช้ชีวิตหวะ อ่า เอื้อยก็เบิ่ง แต่กี้เอื้อยไปเรียนหนังสือเนาะ แล้วก็มา
ค่ะ
มา มาบ้านแล้วก็ไปซ่อนปูซ่อนปลาบ่ ไปเบิ่งธรรมชาติ แล้วชีวิตครอบครัวไปเฮ็ดป่าไปหยังหั้นนะ
ค่ะ
แล้วเก็บ
ค่ะ
ພາບເຫຼົ່ານີ້ຝັງໄວ້ໃນຈິນຕະນາການຂອງເຮົາ ຕໍ່ໄປມັນຕ້ອງບໍ່ມີອີກ
อ๋อ นี่คือวิธีคิดว่าอยากจะเก็บสิ่งที่เราเห็น
ແມ່ນ ຢາກໂຊໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຫັນວ່າຕໍ່ໄປມັນອາດຈະບໍ່ມີໃນອະນາຄົດອີກ ມັນອາດຈະ ເປັນໂລກທີ່ວ່າເປັນເລກເປັນຫຍັງໄປ ເປັນຄົນອາດຈະເປັນເຄື່ອງຈັກເຄື່ອງຫຍັງໄປລະ ສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ມັນຊິບໍ່ມີເຫຼືອອີກຕໍ່ໄປແລ້ວໃຫ້ໃຫ້ປະຊາຊົນເບິ່ງວ່າໃຫ້ຄົນທົ່ວໂລກເຫັນ ສະນັ້ນ ເຮົາຢາກເກັບມັນໄວ້
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ໃນສິ່ງທີ່ເຮົາເຫັນໄວ້ໃນ
เป็นลักษณะของการบันทึก
ແມ່ນແລ້ວ
ความความสิ่งที่เราเห็น
ຄວາມຊົງຈຳ ທີ່ວ່າເຮົາເຄີຍຜ່ານປະສົບການມາ ຄືມາມາໂຮງຮຽນແລ້ວເຮົາກໍໄປຊ່ອນປູຊ່ອນປາບໍ່ ແມ່ນຫຍັງຊີ້ກັບ ໝູ່ກັບຄູ່ຊີ້ນະ
ค่ะ อ๋อ
ແລ້ວທີ່ວ່າເອີ ມັນກໍມ່ວນໄປອີກແບບໜຶ່ງ ໄປຊ່ອຍເຂົາເຈົ້າຕຶກກະດຸ້ງບໍ່ແມ່ນຫຍັງຊີ້ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍເອົາປາໃຫ້ເຮົາກັບມາບ້ານແມ່ນຫຍັງຊີ້ນະ ມັນເປັນຄວາມສຸກອີກແບບໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າເຮົາທີ່ຜ່ານມາເຮົາຄືຊິຍ້ອນຫຼັງໄປກັບບໍ່ໄດ້ແລ້ວ
ค่ะ ทำไมถึงเลือกที่จะ paint งานนะคะ บางคนอาจจะเลือกที่จะถ่ายรูป แต่ว่าพี่เลือกที่จะวาดออกมาเป็นภาพ
ພວກການຖ່າຍຮູບຫັ້ນເອື້ອຍກໍມັກຢູ່ ແຕ່ວ່າເອີແຕ່ມັນຈະແບບມັນຈະແບບໃນໃຈເຮົາແບບມັນມີຄວາມສຸກເດ້ເຮົາ ແນວສິ່ງທີ່ວ່າຖ້າເຮົາມີຄວາມສຸກແລ້ວເຮົາເຮັດມັນໄປໂລດ
ค่ะ อ๋อ
ຄັນບໍ່ຜິດແມ່ນເຮົາເຮັດໂລດ ແລ້ວເຮົາກໍມັກ ມັນອີກໃນ ການແຕ້ມຮູບ
อืม ค่ะ อ๋อ เน้น เน้นทำสิ่งที่ตัวเองชอบ
ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ
ค่ะ พี่มีอะไรแนะนำอย่างหนูอย่างเงี้ย อยากจะทำงานใหญ่ๆอย่างนี้บ้าง คือชอบงานศิลปะ แต่ว่ายังไม่มีแรงไม่มีพลังที่จะที่จะทำงาน มีพี่มีอะไรแนะนำหนูบ้างอะคะ
ຄັນອ່າເຂົາເຂົາເອີ້ນວ່າອ່າຄັນມັກແລ້ວຕ້ອງເຮັດ ຄັນບໍ່ ມັກແລ້ວກໍເຮັດບໍ່ໄດ້ ໝາຍຄວາມວ່າຄັນມັກແລ້ວກໍຕ້ອງມີແຮງບັນດານໃຈ ຄືອ່າໄປພົບສິນລະປິນ ຫຼືວ່າໄປເບິ່ງງານຕ່າງໆມີຫຍັງເນາະ ແລ້ວ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຮຽນມີຫຍັງຊີ້
ค่ะ ค่ะ พี่ขอบคุณมากเลยค่ะ ได้แรงบันดาลใจเยอะเลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ค่ะ
How could I disappear? I need to have a tearful eye. Because I won't understand.